สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีบุคคลระดับโลก นักพูดและนักเขียนระดับ bestseller นะครับ วันนี้ก็จะมากับรายการคบบัณฑิตนะครับสำเร็จใน 3 นาทีจะให้ข้อคิดอย่างหนึ่งก็คือว่าวิธีหลีกปากคนอื่น ทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในตอนที่ผมสร้างตัวขึ้นมาตอนเป็นสมัยวัยรุ่นนะครับ ก็ คือเราอยู่ในสังคมอ่ะก็จะมีคนพูดโน่นพูดนี่ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ หลายคนก็จะมีประสบการณ์แล้วก็เป็นเพื่อนๆด้วย มีกดดันอะไรเข้ามาตลอดเวลานะครับ บางคนบางทีก็เก็บไปคิด หลายคนก็จะมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ ผมอะตอนนั้นก็กดดันมากๆเลยก็เลยหาหนังสืออ่าน ก็โชคดีไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า อะไรนะ
Pulling your
Pulling Your Own Strings หนังสือชื่อว่า Pulling Your Own Strings ของดร. Wayne Dyer นะครับ ซึ่งเป็น นักเขียนที่ดังมาก ๆ เลยของโลกนะครับ เป็นติดอันดับ 3 บุคคลที่ เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับรองมาจาก เอคคาร์ทโทลี่อันดับ 1 แล้วก็อันดับ 2 ก็คือ
ดาไลลามะ ดาไลลามะ
องค์ดาไลลามะนะครับ เวนไดเออร์เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เขียนหนังสือมาเล่มนี้นี่ประมาณ 30 ปีได้มั้งแล้วทำให้เขาดังมากเลย แล้วหนังสือเล่มนี้มันโดนใจผมสุดๆเลยคือว่า Pulling Your Strings แปลว่า การที่เราควบคุมชีวิตตัวเราเอง ชักใยชีวิตของเราเองนะครับ หมายความว่าไม่ยอมให้คนอื่นมาชักใยเราไม่ยอมให้คนอื่น มาควบคุมเรามาเรามาเกิดมาเนี่ยฉันมีผู้ใหญ่ฉันไม่ได้ขออนุญาตใครมาเกิดนะครับ เราเกิดมาปุ๊บเนี่ยเรา เกิดมาเพื่อที่จะมามีภารกิจของเราเอง เราเกิดมาเพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่างในโลกนี้เนี่ยให้มันสำเร็จ แล้วก็ทิ้งมรดกดีๆ ไว้ให้กับโลกที่มันมีประโยชน์ให้กับโลกนะครับ แต่ว่าคนอื่นก็จะมีกรอบความคิดของเขาอยู่นั่นน่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะมีคนมีภารกิจคนละแบบแต่เขาพยายามมายัดเยียดใส่เราอ่ะ โอเค วันนี้เนี่ยก็ธีมของเราคืออย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อ คนอื่น พอดีเนี่ยผมทำซีดีแผ่นหนึ่งขึ้นมา หรือว่าหนังสือพูดได้แผ่นหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า ขอบคุณที่หวังดี แต่นี่ชีวิตของฉันนะครับ ขอบคุณที่หวังดี แต่นี่ชีวิตฉัน ก็พอดี มีผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะ ถือซีดีถือ product ของตัวเองโชว์นะครับ ก็เลยเอางี้ดีกว่าเรียกน้องยุ้ยคนเดิมนี่แหละเข้ามาเป็นผู้ช่วยผมให้เข้ามาช่วยถือ product ให้หน่อยแล้วก็พูดถึงเรื่อง product นี้นะเชิญเลยน้องยุ้ย
ค่ะ
<laughs> นี่ครับน้องยุ้ย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ product นี้นะคะ ยุ้ยฟังแล้ว ยุ้ยฟังเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะที่ยุ้ยชอบที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการที่ตกเป็นเหยื่ออย่างที่อาจารย์พูด ตอนที่ยุ้ยทำงานอยู่อะค่ะ ก็จะมีคนที่เป็นแบบ เพื่อนร่วมงานบ้าง หัวหน้าบ้างอะไรเงี้ย เขาจะมาบอกให้เราทำในสิ่งที่เราคิดว่า เรามันทำไปแล้วมันไม่ได้เกิดผลนะคะ แล้วก็มันขัดใจเรา แล้วก็คือพอหลังจากที่เราแต่เราก็ยอมฟังเขาแล้วก็ลองทำตาม มันก็ไม่ได้อย่างนั้นจริงๆ คราวนี้เราก็เลยคิดว่า เราอะค่ะหมายถึงว่า ความตั้งใจของเราอะหรือตัวเราเนี่ยถ้าเราอยากทำไปทางไหนให้ทำไปทางนั้นเพราะว่ามันจะทำได้ดีที่สุดทำได้ดีมากกว่าที่ใครอะค่ะจะมาบอกให้เราทำแบบนั้น
อืม
อืม ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่า เราเนี่ยควรจะตัดสินใจด้วยตัวเอง ลองทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ เราอาจจะคิดถึง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราหยิ่งนะไม่ได้หมายความว่าเราแบบ ฟังเสียงคนอื่นไม่ฟังเลย ฉันเนี่ยอีโก้จัดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็คือว่าเราพิจารณาความเห็นของคนอื่นแล้ว เราตัดอย่างในที่สุดเนี่ยเราตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่างที่ มีสูตรสูตรหนึ่งที่มันเจ๋งมากๆเลยที่ผม สอนตลอดเลยนะแล้วพูดตลอดเลยก็มาจากพระพุทธเจ้านี่เองนะครับ ชื่อว่ากาลามสูตรนะครับ กาลามสูตรมี 10 ข้อก็คือว่าอย่าเชื่อครั้งแรกที่คนนั้นพูดอย่าเชื่อเป็นเพราะว่ามาตำราเขียนมาอย่าเชื่อเพราะว่า คนพูดเป็นอาจารย์หรืออะไรก็ตามแต่นี่นะครับลองไปหาดูสูตรนั้นเจ๋งมากเลยสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรทุกคนนะครับถ้าสนใจ เนื้อหานี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเนื้อหาของแผ่นนี้เนี่ยมันเจ๋งสุดๆนะครับเพราะว่ามันกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ของผมเอง และกลั่นกรองมาจากหนังสือที่เยี่ยมที่สุดเลย สรุปมาให้คุณเลยแล้วก็ ถ้าสนใจก็มาเยี่ยมกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของผมมี ผลงานของผมทุกอย่าง www.bandit.org/shop นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกคนนะครับ ให้รักกันเยอะๆแล้วก็มีความสุขเยอะนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ